สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วง
The Bean Bag
The Bean Bag หรือจะเรียกพวกเราว่าวงถุงถั่วก็ได้ บีสุภานันท์วัฒนียกุลค่ะ
มุสนาสรัญญาประธานค่ะ
พวกเราเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนมหาวิทยาลัย คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ศิลปากร คือเล่นกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งจนจบ ก็ไม่ได้เล่นกันอีกจนประมาณ 2-3 ปี ก็กลับมาตั้งวงใหม่ขึ้นมาเลย ได้ประมาณปีหนึ่ง มีเพจด้วย
เพจชื่อ The Bean Bag นี่แหละค่ะ
ก็เพจชื่อ The Bean Bag นี่แหละใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็น cover แบบเอาเพลงสองเพลงมา mash up กัน
เออ ก็คือตั้งตั้งแต่ตอนที่เริ่มถ่ายตั้งแต่แรกว่าอันนึงจะเป็นเพลงอังกฤษ อันนึงจะเป็นเพลงไทย แล้วเพลงนึงจะต้องเก่ากับเพลงนึงจะต้องใหม่ใช่ป่ะแบบสลับกันยังไงก็ได้
อืม
เล่นมาเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงเราต้องมี เอ้ยวงเราต้องมีเพลง เราก็เลยทำเพลงกันขึ้นมาทั้งหมด
โอ้สองเพลงค่ะ
เพลงแรกชื่อเพลงว่า
เธอคนเดียวที่ไม่รู้
มั่ว คนเดียวที่ไม่รู้ไม่ใช่หรอ คนเดียวที่วงเล็บไม่รู้
ใช่ ไม่รู้
เออ ก็คือเป็นคนเดียวที่รู้หรือคนเดียวที่ไม่รู้ก็ได้ ต้องลองไปฟังว่ามันทำไมถึงเป็นอย่างนั้น แล้วก็เพลงที่สองชื่อเพลงว่า One in a Melon ก็คือผันมาจาก One in a Million แต่ว่ามันมีแบบความหมายแฝงอยู่ แล้วเราก็วางแผนที่จะทำเพลงต่อไป
ก็ยังไงก็ฝากชม
เออ ฝาก
คลิป
ติดตามผลงาน
ของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ